มิกกี้โชว์อ่ะก็เอ๋ย
ขอเอ๋ย
ก็เอ๋ยอะไรก็เอ๋ยก็ไก่ใช่ไหม
เอ๋ยก็ไก่
ขอไข่
ของเรา
ไม่ใช่แล้วขอไข่อยู่ในเล้า แล้ว
อย่าเอามาฟ้าเขาช่วยหน่อย
เดี๋ยวก่อนขอขวด
จอเลือก
เดี๋ยวก่อนตอบก่อน
ก็ขอดของเรา
คอควาย
เข้านา
คอคน
ขัง
คอระฆัง
ข้างกา
งองู
ตายกา
จอจาน
ไทยดี
ชอชิง
ปีตัง
ชอช้าง
ปีนี
ซอโซ่
ได้อำที
ชอกระเชอ
ผู้กัน
ยอผู้หญิง
โตผ้า
ดอชดา
สมฟัน
ตอประตัก
จุนหัน
ถอฐาน
ยงมายง
ทอนางมนโท
หน้าขาว
ทอผู้เฒ่า
เจอยง
นอเนน
ไม่มอง
ดอเด็ก
ก็มีมอน
ตอเต่า
นอนเนนไม่มอง
ตอตะ
อย่างดู
ถอถุง
เด็กคน
ทอทหาร
อดทนไป
ทอ
ถือปืนไปโบกตึก
<laughs> ทอทง ทอทงอะไรลูก
ตรงไหน
ทอทง
ก็ได้หน่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งนอกเรื่องเอาให้จบก่อนทอทง
อินหัน
ทอทงคนนิยม
คนนิยม
นอหนู
ปักควาย
บอใบไม้
ตับถม
ปอปลา
ตากลม
ผอพึ่ง
ตามยัง
ฝอฝา
โจรทาน
พอพาน
วางตั้ง
ปอฟัน
สะอาดดี
พอสำเภา
เรียกหนัง
พอสำเภา ยังไม่ต้องนอกเรื่อง แล้วพอสำเภา กลางใบใช่ไหม
กลางไป
มอมะ
ครับ
ยอยักษ์
ยาวใหญ่
รอเรือ
ตาไฟใหญ่ตา
ลอลิง
เธอยิงใจยาว
วอแหวน
ตรงยา
สอสาลา
แยกเหงา
สอฤาษี
หนวดยาว
สอเสือ
ตะละงง
หอหีบ
ถ่ายผ้า
ลอจุลา
ภาพยนตร์
ออ่าง
ตายปอง
ฮอนกฮูก
ตาโต
เย
ที่จะดูหน่อย
้